Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้จะไม่ใช่ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้ Miss P จะมารีวิวเกี่ยวกับ gadget นิดนึงนะคะ หลังจากที่ไปซื้อมาทดลองใช้แล้วมีความรู้สึกชอบนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนไปลองดูบ้างเช่นกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำผลิตภัณฑ์อะไรมารีวิวค่ะ ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็จะนำเจ้านี่มารีวิวเลยนะคะ หลังจากที่ซื้อมาทดลองใช้แล้วมีความรู้สึกเออผลิตภัณฑ์ของนางดีจริงๆนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้ดูเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Soundpeats Air นะคะ ตัวนี้จะเป็น gen ที่ สาม นะคะ จริงๆแล้ว หนึ่ง สองเนี่ยไม่เคยใช้แต่มาทดลองใช้เจ้าตัวนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยใช้ของ ที ซี คิว นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าดีงามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงแต่เจ้าตัวนี้ก็มีความรู้สึกว่าอ่ะฉันอยากซื้อมาใช้ใหม่เพราะว่าอะไรคะ เพราะเจ้าตัวนี้นางตุยแล้วค่ะนะคะ ก็คือแบบว่านางครบอายุการใช้งานของนางหรือเปล่านะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอ่ะคงต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าชาร์จหลายครั้งแล้วก็อืมคงแบตเสื่อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเพลงบ้างตัดบ้างขาดหายบ้างก็ตามอายุการใช้งานนะคะ ก็เลยมาจัดเจ้านี่ดูนะคะอ่ะเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าตอนที่ไปซื้อมาเนี่ยก็มีความรู้สึกแอบว่าเพราะเคย fail เพราะเคย fail มากับเจ้าตัว AirPods ครั้งหนึ่ง คือมีความรู้สึกว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ คือเราซื้อมาเป็นตัวแรกเลยประมาณ ห้าพัน กว่าบาทคุณ แล้วแบบมีความรู้สึกว่าหูฟัง คือวัสดุดีน้ำหนักดีนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอายุการใช้งานมันดูสั้นไปหรือเปล่านะคะ แล้วตอนที่มันใกล้จะเสียเนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่านางฟังได้ข้างเดียว คุณพระนางฟังได้ข้างเดียว และอีกข้างหนึ่งอะไรคะ ฟังปุ๊บแล้วก็หายไปอะไรเงี้ย แล้วพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะฉันต้องเปลี่ยนนะคะมาเป็นเจ้าตัวนี้แทนนะคะ ของเป็นของ ที ซี คิว ตัวนี้นะคะอ่ะหลังจากที่ไม่อยากแบบเสียตังค์เยอะแล้วไงมีความรู้สึกว่า ห้าพัน กว่าบาทนะคุณก็เลยแบบเสียดายเนาะก็มีความรู้สึกว่ายุคนี้ข้าวยากหมากแพงนะคะอ่ะก็เลยแบบว่ามาใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกเออก็เสียงถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีเท่าเท่าตัว AirPods ตัวนี้นะคะ แต่มีความรู้สึกว่า นางก็ทดแทนกันได้เพราะเราไม่ใช่สายที่แบบว่าฟังเพลงอะไรมากมายนะคะอ่ะพร่ามาเยอะแล้ว แต่สุดท้ายนางก็ตุยไปทั้งสองตัวเหมือนกันนะคะอ่ะตัวนี้ตุยไปก่อนนะคะ แล้วก็มาตามด้วยตัวนี้ตุยตามนะคะอ่ะมิสซี่ก็เลยมาได้เจ้าตัวนี้แทนนะคะ ตัวนี้มิสซี่ใส่เคสไปแล้วนะคะ ด้วยความที่มันติดเขาเรียกว่าสติกเกอร์ไปแล้วเนาะมันก็เลยจะถอดออกไม่ได้ถอดยากนิดนึงนะคะ ก็เลยขออนุญาตไม่ถอดแล้วกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Two Piece Sound Air รุ่นที่ สาม นะคะ และไปดูของยูทูบเบอร์หลายท่านนะคะ เขาก็บอกว่าเจ้าตัวนี้เสียงดีเบสแน่นนะคะ ก็คือมีความรู้สึกว่าเอ้ยต้องลองแล้วนะคะอ่ะคือจริงๆเจ้าตัวนี้จะราคาสูงกว่าเจ้าตัว ที ซี คิว นิดนึงนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทหรือเปล่าโดยประมาณนะ ถ้ามิสิจำไม่ผิดนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ แต่ด้วยวัสดุแล้วก็จะใกล้เคียงกันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่จะมีความเป็นผิวผิวสัมผัสเขาจะมีความด้านกว่า แต่เจ้าตัว ที ซี คิว ตัวนี้นางจะมีความลื่นกว่านะคะอ่ะแต่ ความหยิบยากก็ไม่ต่างกันนะคะ ต้องบอกกันเลยค่ะว่าการหยิบออกมาเนี่ยคือค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่ว่านางจะมีความเล็กกว่าเจ้าตัว ที ซี คิว ที่ Miss P เคยใช้นะคะอ่ะหยิบยากมากทั้ง สอง ตัวเลยเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเล็กกว่าเห็นไหมคะอ่ะตัว Soundpeats ทู Air เนี่ยจะมีความสั้นกว่าตรงก้านเขาจะสั้นกว่านะคะอ่ะและตัวเซ็นเซอร์เขาจะอยู่ตรงนี้เลยตรงโลโก้ Soundpeats ทู Air เลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวของ ที ซี คิว เนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้คือค่อนข้างกดยากนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นแล้วตอนนี้เพราะว่านางตุยไปแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะก็จะแบบเล็กน่ารักแล้วก็ใส่ง่ายนะคะเนี่ยใส่ปุ๊บอาจจะใหญ่นิดนึงนะอาจจะแบบสำหรับคนที่หูเล็กเนี่ยอาจจะใหญ่นิดนึงมีความรู้สึกได้นะคะ เวลาเปิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบว่ากดตรงนี้สองทีปุ๊บนางก็จะเล่นเพลงเลยอ่าแล้วก็จะสามารถปรับเพลงเลื่อนเพลงลดลด volume ได้นะคะ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าดีงามมากคือกดด้านนี้นะคะแบบสัมผัสหนึ่งทีปุ๊บนางก็จะปรับเสียงขึ้น คือด้านขวาก็จะปรับเสียงขึ้นหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นด้านซ้ายปรับกดหนึ่งครั้งปุ๊บนางก็จะปรับเสียงลงอ่าแต่ถ้ากดสองครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะหยุดหรือรับสายนั่นเองนะคะ หรือถ้าจะเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะคะ ก็กดค้างไว้หนึ่งครั้งนะคะ นางก็จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นมาตึ๊ดแล้วก็เปลี่ยนเพลงให้ไปนะคะ ส่วนถ้าจะย้อนไปเล่นเพลงก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็กดข้างซ้ายละครั้งหนึ่งครั้งนะคะ นางก็จะเสียงดังติ๊สแล้วก็นางก็จะย้อนกลับไปเล่นเพลงก่อนหน้านั้น ถือว่าดีงามมากๆเลย และต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเสียงนี่อืมไม่แพ้ไม่แพ้ Apple AirPods เลยนะคะ ถือว่าอืมก็ใกล้เคียงนะคะถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้เสียงเขาจะใสกว่าเขาเสียงเขาจะแน่นกว่านะคะกังวานกว่า แต่ตัวนี้คือก็ต้องบอกว่าไม่แพ้กันนะคะ แต่ว่าเบสแน่นจริง ๆ คือแบบตุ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 บแล้วมีความ surrounding มากเวลาแบบเราอยู่ในที่เงียบๆแล้วเราเปิดนะคะ เราเปิดเพลงเสียงที่แบบมันมีความรู้สึกว่ามันจะก้องกังวานมันจะรอบเลยนะคะ มันจะมีการแยกเสียงนะคะ หูซ้ายไปหูขวาอะไรเงี้ยมีความรู้สึกเฮ้ยเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเวลาเราเปิดฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจนะคะ มีความรู้สึกว่าราคาเท่านี้แต่คุณทำได้แบบอุ้ยไม่แพ้กับราคา สี่ห้าพันเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วร้านที่ Miss P ไปซื้อมาเนี่ยคือเขาก็แบบว่าให้เคสมาด้วยนะคะ แล้วเขาก็ให้ตัวอะแดปเตอร์แล้วเขาก็ให้ตัวอะแดปเตอร์มาด้วยนะคะอ่าแล้วก็จะมีสายคล้องสำหรับใส่หูฟังนะคะ ที่เป็นยางซิลิโคนนะคะ เพื่อกันมันแบบหลุดออกไปหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ Miss P ไม่ใส่เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการเวลาที่เราหยิบใส่ตรงนี้นะคะ แล้วแบบเวลาจะเอามาชาร์จเนี่ยคือเราต้องถอดออกเนี่ยหรือมีความรู้สึกรำคาญไม่ใช้ดีกว่าเลยนะถึงแม้จะได้มาฟรีนะคะอ่าโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับ Miss P กับเจ้า Soundpeats ทู Air เนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเสียงดีมากๆเบสแน่นจริง ๆ คือมีความแบบว่าเสียงตุบตุบตุบคือแบบใช้ได้มากกับเจ้า Soundpeats ทู Air นะคะ ถึงแม้ว่า Miss P จะไม่ได้โชว์เสียงให้ดูนะคะ เพราะไม่รู้จะโชว์เสียงยังไงนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวจะลองให้ดูละกันนะว่าต้องโชว์เสียงยังไง ขอเชื่อมต่อก่อนละกันนะคะ ขอเชื่อมต่อ Bluetooth นิดนึงนะคะ คืออันนี้ Miss P จะลองเชื่อมกับเจ้าตัวนี้ดูนะคะอ่ะเนี่ยนะคะ Miss P ก็เชื่อมต่อกับลอง iPhone ดูนะคะ ก็ถือว่าเชื่อมต่อได้เร็วมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงนางกันนะคะอ๋อเสียงนางอาจจะไม่ได้ยินนะคะอ่ะเปิดไปที่ Music Set นะคะ เอ๊ะจะโดนลิขสิทธิ์ไหมคะเนี่ยนะคะ เปิดแป๊บเดียวแล้วกันนะคะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเสียงนางดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่ะ อ่ะเดี๋ยว Miss P จะใช้ตรงนี้นะคะให้ดู มันจะดับอะคุณฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวฉันให้ เอาใหม่ ได้ยินไหมคะหวังว่าคงได้ยินนะคือเสียงนางคือแบบว่าประมาณนี้นะคะคือเสียงนางคือแบบว่านางจะแบบเสียงใสใสนะคะแต่ถึงไม่ได้แบบว่าใสกิ๊กนะคะแต่มีความรู้สึกว่าเบสแน่นนะคะดนตรีมาเต็มคือแบบเสียงโอเคเลยมีความประทับใจมากกับรุ่น Soundpeats ทู Air ตัวนี้นะคะอ่ะแต่ถ้าใครสนใจอยากรู้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้สอบถามเข้ามาได้นะคะกับเจ้าตัวนี้ Miss P ไม่ได้ขายนะแต่คืออยากรู้ว่าพี่มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเสียงดีขนาดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สอบถามเข้ามาได้แต่ว่าไม่ได้ขายนะคะไม่ต้องมาซื้อกับที่ Miss P นะแต่ Miss P จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะสำหรับใครอยากจะไปตามตาม Miss P เพราะว่า Miss P ไปซื้อที่ร้านนี้มาก็ลองสอบถามข้อมูลเขาดูได้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเจ้าตัวนี้นะคะก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับ Miss P นะมีความรู้สึกว่าเสียงคือผ่านมากๆเลยนะคะถ้าเมื่อเทียบกับเจ้าตัวนี้แล้วนะคะคือคนละเรื่องนะคะด้วยความที่ราคาด้วยหรือเปล่านะคือถามว่าตัวตัวนี้ใช้ได้ไหมก็โอเคนะสำหรับคนที่ไม่ได้มายซีเรียสเรื่องเสียงหรืออะไรเนี่ยนะคะก็ถือว่าโอเคเลยจริงๆแล้วอะถ้าเมื่อเทียบกันก็มันจะเห็นความต่างในเรื่องใสของเสียงมากกว่านะคะแล้วก็เบสเขาจะแน่นกว่าเจ้าตัวนี้คือเบสจะไม่แน่นเท่าเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเมื่อเทียบกับเจ้าตัวนี้ก็คืออ่าตัวนี้อาจจะด้อยกว่านิดนึงกับ AirPods นะคะแต่ราคาเขาก็สูงกว่านะคะอ่าคือจริงๆมิสซี่ก็มีตัวที่เป็น bud ที่แบบใส่เป็นแบบในหูอะมิสซี่จะไม่ค่อยชอบเพราะมีความรู้สึกว่าเสียงเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่แบบว่าจุ๊บเข้าไปในหูอย่างเงี้ยแล้วมีความรู้สึกว่าเสียงมันจะแบบว่าเนี่ยมันเวลาใส่เข้าปุ๊บมันจะจุ๊บเข้าตรงหูเงี้ยแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกไงจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นของ Samsung นะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเจนแรกของเขาเลยซื้อมานานแล้วนะคะก็คือส่วนใหญ่จะชอบที่เป็นเป็นแบบนี้เป็น earbud อย่างเงี้ยนะคะแบบเสียบตรงหูเนี่ยเรายังได้ยินเสียงข้างนอกนะคะก็จะมีชอบสไตล์ประมาณนี้มากกว่านะคะก็เลยจะพยายามหาหูฟังที่เป็นประมาณนี้มากกว่านะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Miss P ให้กี่คะแนนนะคะก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าคุณเอาไปเลยสิบเต็มสิบนะคะราคาก็ไม่ได้แรงมากอ่ะพูดตรงๆเลยนะคะประมาณอยู่ที่พันหก พันหกห้าสิบนะคะก็อยู่ที่ประมาณนี้ก็ถือว่าดีงามมากๆเลยกับเรื่องราคานะคะกับคุณภาพที่ได้แล้วเสียงที่ได้เบสที่ได้คือโอ้ยดีงามไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอวยนางแล้วนะคะสำหรับคนที่ใช้แบบบ้านๆอย่าง Miss P นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเจ้าตัว Soundpeats Air ตัวเนี้ยคือแบบคุณการันตีในเรื่องของเสียงก็คือไม่ด้อยชาวบ้านเลยนะคะถือว่าดีงามมากๆเลยคุณภาพนี้เยี่ยมจริงๆนะคะถ้าใครสนใจลองไปหาดูได้นะคะอ่าวันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะการรีวิวแบบ gadget แบบบ้านๆสำหรับมิสซีเนี่ยก็คือแบบจากการทดลองใช้จริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชอบอะเราก็ต้องเอามาแนะนำนะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะกับเจ้า Soundpeats ทู Air เนี่ยคือดีงามจริงๆต้องลองนะคะถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากเสียเงินมากนะคะแต่อยากได้เสียงที่เบสแน่นเสียงใส คุณภาพ surround โอเคนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่เลยเนี่ย ตัวนี้ Miss P แนะนำเลยค่ะ Soundpeats Air รุ่นที่ สาม นะคะ ถือว่าดีงามมาก ๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่า Miss P จะนำ gadget อะไรมารีวิวในครั้งต่อไปก็ต้องคอยติดตามชมนะคะ แต่ก่อนจากกันไปนิดนึงค่ะ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะ วันนี้ Miss P รีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นการรีวิว gadget แบบบ้านๆสำหรับการใช้งานแบบจริง ๆ นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพในด้านการรีวิวแบบนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยหากผิดพลาดประการใด เอาละค่ะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะ bye.